กวนคุณหมอนิดนึงเดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำตัวก่อนละกันค่ะ
ครับผมนายสัตวแพทย์สมบัติพิพัฒนเมธานะครับทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาโครงการประกันภัยสุนัขให้แก่บริษัทมิตรประกันภัยครับ
อืมค่ะในการทำกรมธรรม์เมื่อกี้นิวได้คุยกับพี่แนนไปเขามีการทำ
อืม
ID card
ครับผม
ค่ะอยากจะรู้ว่า ID card นี่มีส่วนช่วยให้การทำประกันชีวิตสำหรับสุนัขนี่ดีขึ้นไหมคะ
ดีมากเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ID card เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นบัตรประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุนัขหนึ่งตัวถ้ามีตัวนี้มามันหมายถึงเป็นการแสดงสถานะของตัวสุนัขนะครับแสดงสถานะของเจ้าของว่าเป็นผู้ครอบครองสุนัขตัวนี้นะครับตรงนี้ก็จะทำให้บริษัทในรับประกันเนี่ยนะครับสามารถที่จะมีหลักฐานที่ชัดเจนและสามารถจะทำการประกันให้กับสุนัขได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมค่ะการทำประกันชีวิตสำหรับสุนัขนี่มีเริ่มมานานหรือยังคะ
ครับ ในบ้านเรานะครับเข้ามาตั้งแต่ปี 38 นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าบางคนจะไม่ค่อยรู้จักเนื่องจากว่าในช่วงที่บริษัทเอาเข้ามาเนี่ยจะเป็นการทำในฟาร์ม
อืม ค่ะ
เท่านั้นนะครับแล้วก็ประกันในประเภทที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับแต่สำหรับลูกสุนัขหรือบุคคลทั่วไปเนี่ยเรายังไม่ได้มีให้ตรงนั้นนะครับแต่ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานะครับบริษัทก็มีนโยบายโดยเฉพาะท่านประธานนะครับนายสุเทพเนี่ยนะครับท่านมีดำริว่าน่าจะให้ความคุ้มครองตรงนี้แก่คนที่รักสุนัขทั่วๆไปด้วยนะครับก็เลยมีการทำ
ค่ะ อืม
product ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เริ่มมีการเผยแพร่ลงมาสู่ผู้เลี้ยงโดยทั่วไป
การทำประกันชีวิตสำหรับสุนัขนี่ตอนนี้มีอยู่ที่บริษัทที่เดียวเลยหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ครับ
เข้ามาทำเหมือนอย่างที่ทีคับสวีทโฮมทำเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ ในเรื่องของการทำประกันนะครับต้องแจ้งให้ทราบนิดนึงว่าโดยเขาเรียกว่าโดยจุดประสงค์หลักของการทำประกันเนี่ยนะครับเราต้องการทำเพื่อให้เป็นหลักประกันนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่เจ้าของเนี่ยจะมอบความรักสักสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้แก่สุนัขของเขานะครับต้องมองตรงจุดนั้นก่อนแต่ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเห็นว่าบางแนวความคิดอาจจะมองว่าประกันเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการ
ค่ะ
เหมือนกับตั้งเป็นมูลค่าขึ้นมาแล้วมีการใช้วิธีการที่จะฆ่าเอาประกันในอนาคตหรือเปล่านะ
อืมเหมือนคนเลย
ใช่ก็จะเกิดความกลัวกันตรงนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยบริษัทก็ค่อนข้างจะรัดกุมนิดนึงสำหรับฟาร์มหรือว่า
ค่ะ
ผู้ที่สนใจจะเข้ามาใช้ระบบตรงนี้นะครับผมก็ต้องมองว่าฟาร์มนั้นต้องเป็นฟาร์มที่มีมาตรฐานมีการดูแลสุนัขที่ดีนะครับไม่ได้มุ่งทางการค้ามากจนเกินไปนะครับเพราะว่าเรามองว่า
ค่ะ อืม อืม
product ตัวนี้เป็นการทำด้วยความรักมากกว่าที่จะมองเขาเป็นสินค้า
อื
นะครับ
มค่ะถ้าอย่างนิวอยากเอาสุนัขไปใช้บริการ
ครับ
ต้องการซื้อประกันต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็อันดับแรกเลยนะครับสุนัขน้องหมาเราเนี่ยหนึ่งเรื่องของวัคซีนประจำปีนะครับมันเป็นสิ่งที่เราทำให้ทุกปีอยู่แล้วนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ต้องนำมาเพื่อเป็นหลักฐานในการฉีดวัคซีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
2ก็คือเรื่องของไมโครชิปนะครับอย่างที่เรียนไปในช่วงต้นนะครับว่ามันเปรียบเสมือนเป็นบัตรประชาชนของเขานะถ้าเกิดตัวใดมีแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าตัวใดไม่มีเนี่ยจะต้องมีการฝังไมโครชิปก่อนนะครับก็จะมีใบวัคซีนมีหลักฐานการฝังไมโครชิปหลังจากนั้นก็นำน้องสุนัขเราเนี่ยนะครับไปให้คุณหมอใกล้บ้านนะครับตรวจสุขภาพนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม อ่าต้องตรวจอะไรบ้างเอ่ย
โดยในการ ตรวจสุขภาพเนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบฟอร์มนะครับอันนี้เราจะเห็นเลยว่า
อ่า
ในใบคำขอเหมือนคล้ายๆของคนนะครับจะมีใบคำขอสำหรับให้เจ้าของสัตว์กรอกใช
ค่ะ เลขที่บัตรป่ระชาชนเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ข้อมูลส่วนตัว
ใช่ใช่นะครับแล้วก็มีการระบุหมายเลขไมโครชิปด้วยนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นใบตรวจสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งใบนี้เนี่ยนะครับเจ้าของสัตว์สามารถที่จะเอาไปให้คลินิกใกล้บ้านที่ไหนก็ได้ให้คุณหมอตรวจสุขภาพตามแบบฟอร์มของเราคุณหมอตรวจสุขภาพเสร็จท่านก็จะลงนามรับรองมาให้
อืม
ก็นำใบนี้นะครับส่งกลับมาที่ทางบริษัทพร้อมกับสำเนาใบวัคซีนสำเนาการฉีดไมโครชิปนะครับก็จะสามารถออกกรมธรรม์ให้กับน้องหมาเราได้เลยทันทีที่บริษัทได้รับคำขอและผลการตรวจสุขภาพทุกอย่างผ่านหมดแล้วอนุมัติกรมธรรม์ให้เรียบร้อยแล้วความคุ้มครองเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับและหลังจากนี้ไปเกิดน้องหมาเราเนี่ยนะครับเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บป่วยและเสียชีวิตแน่นอนครับตรงนี้กรมธรรม์ให้ความคุ้มครองนะครับก็จะ